สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้ก็มาอยู่ ที่เดิมนะครับวันนั้นเรามาเก็บติดทางรถไฟแล้วรอบหนึ่ง เดี๋ยววันนี้ก็มาอีกรอบครับ ปีนี้น่าจะได้มาสามรอบ ข้าวสุกไม่เสมอกันครับ ย้ายมาแต่เช้าเลย ก็ช่วงรอน้ำค้างนะครับเราก็เช็ครถรอ วันนี้ไอ้แชมป์มาสายครับ ไอ้แชมป์ไปไหนมา
ไปโรงพยาบาล
ไปนอนเฝ้ายายเหรอ
กินได้อาบน้ำ
เออ อันนี้วันนี้มีเหตุผล ให้อภัยให้อภัยวันนี้
อะไรกระดูกคุณ
แต่ถ้าไปหาเมียเนี่ยไม่ได้นะ ช่วงงานเร่งๆเนี่ยวิ่งไปหาเมียเนี่ยโดนเลยนะชุดใหญ่เลย เอาวันนี้ให้อภัยครับเมื่อวานไปเฝ้ายายนอนโรงพยาบาล
ไม่ได้นอนครับ ยังวิ่งมาฟรึก
เนี่ยนะครับ วันนี้ก็จะมาใส่ตะแกรง เนี่ยที่เราทำตัวยึดน็อตมาใหม่
แต่เจ้าโปรงผมเลย
ใส่ตะแกรงเมื่อวานเราเปลี่ยนหม้อน้ำครับ
เอาดัง
ปิจะเจอของใหม่ไม่ได้เลยหยุดรถเปลี่ยนเลยครับ ซื้อมาให้ปุ๊บแกจอรถเปลี่ยนเลยครับโอ้โหหม้อน้ำเหมือนจะรู้แบบรู้เวลามากนะ เห็นหม้อน้ำใหม่มาถึงไอ้ตัวเก่ามันพุ่งเลยครับ เป็นน้ำพุเลย แน่นอนมาก
รู้งานเนาะ
วันนี้ก็ติดตั้งตะแกรงให้เขาครับ ถ้าไม่ใส่มันเสียวๆนะเดี๋ยวไปเกาะต้นไม้เกาะอะไรทะลุนะครับ เพราะว่าตำแหน่งของรุ่นนี้มันจะมองไม่เห็นด้วยนะ จะอยู่ข้างหลังครับเวลาถอยชนต้นไม้ถอยชนอะไรเนี่ย ทะลุเลยนะก็ต้อง
บาดเลย
กันให้เขาหน่อยครับ มาดู มาดูปลายท่อพิจะครับ ดูผลงาน ของความ ความดื้อของพิจะนี่ครับไปแล้วครับ ปลายท่อร้าวแล้ว เนี่ย นี่นะ ช่วงนี้แตก น่าจะซ่อมได้นะ เอาไปให้ช่างที่เราทำมาซ่อมให้ ร้อนไปครับไหม้หมดเลยนะ น่าจะไม่เหมาะกับรถเกี่ยวครับแบบนี้ ว่าไง ถูกใจไหมครูใหม่ เหลือเก้านาครับ ช่างบอกถ้าไม่ถึงวันนี้ก็พรุ่งนี้นะ พิจะเขาแบบอดใจรอมากนะเกาวนาเขา ถ้าไม่แต่งก็ มันไม่แรงครับมันพอไปได้นะแต่ว่ามันยังไม่สุดครับ อาการรถตอนนี้ก็ อาการมันจะเป็น รถไม่ค่อยมีแรงนะครับ อาการก็จะประมาณว่าควันดำนะควันดำนิดนึง แล้วก็แรงมันยังแรงไม่สุดครับ ต้องให้เขาแต่งกาวนาหน่อยมันจะได้แบบ ดีดๆนะ โอ้เสื้อสวยได้วันนี้จะได้เสื้อสวยครับ ช่างดำบุรีรัมย์ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ ช่างดำบุรีรัมย์ จะทำอะไรอีก เครื่องมอมแมมหน่อยครับอันนี้น้ำมัน ซึมนะนิดหนึ่ง ตอนแรกเราเปลี่ยนมันหายแล้วครับ เปลี่ยนไอ้ยางฝาวาล์วนะ ที่แรกมันมันรั่วข้างหลังนี่ครับมันซึม พอเราเปลี่ยนเสร็จมันหายแล้วเราก็เปิดอีกรอบหนึ่งครับ เปิดตั้งวาล์วนะ ก็เลยซึมอีกนะเดี๋ยวต้องซื้อมาเปลี่ยนใหม่อีกครับ รอบนี้มันซึมข้าง เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่อีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวซื้อมาเปลี่ยนใหม่ แช่เปลี่ยนกรองหรือยัง ฮะ ใส่กรองหรือยัง กรอง อากาศ อ๋อ ตรงนี้ที่แรกมันซึมนะครับ เปลี่ยนโอริงแล้วก็ ดีขึ้นนะ ไม่เปียกแล้วครับ เนี่ยโอริงสายเส้นนี้ โอริงมันหดครับ แต่ปั๊มก็แห้งๆนะครับ ปั๊มแห้ง สายพานเครื่อง ตัวนี้ก็น่าจะหย่อนนิดหน่อย ลงงานทุกวันครับเจ้าน้องใหม่ของเรา ยังไม่มีปัญหาอะไรนะ ทำงานแบบเต็มวันเต็มวันเลย โรลเลอร์รุ่นใหม่ครับ เราต้องอัดจาระบีด้วยนะ เหมือนคูโบต้าเลย น้ำค้างแห้งได้ที่แล้ว วันนี้น่าจะอยู่นี่ทั้งวันครับ น่าจะหมดวันนะ ไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่านะวันนี้ โอ้น้ำยังไม่แห้งเลย เนี่ยมีน้ำอยู่ ข้าวไม่ค่อยสวยครับมีแต่หญ้าเลยนะ หญ้าครึ่งต่อครึ่งเลย เมื่อคืนฝนตกครับ เราว่าจะเกี่ยวต่อนะแต่ว่าฝนตก เมื่อคืนเราก็เลยจอดนะครับแล้วก็มาลงเช้าเอาเลย ดูรถตาครับ จากที่อ่ะ ชนเสา ยี่นิดหนึ่งโอ้เกือบโดนเสาอ่ะ <laughs> อ้าว นึกว่ามาเอาอะไรไปเฉยเลย